สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวผึ้งปรุงนะคะ เมนูที่ผึ้งจะทำในวันนี้นะคะ นั่นก็คือขนมวาฟเฟิลเค้กกล้วยหอมค่ะ ตัวแป้งนะคะก็จะเป็นตัวแป้งเค้กกล้วยหอมค่ะ แต่ผึ้งจะมานำมาขึ้นรูปด้วยเครื่องทำวาฟเฟิลค่ะ แล้วก็จะใส่ไส้ตรงกลางลงไปด้วยค่ะ สูตรนี้นะคะ แป้งนุ่มมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันได้เลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีตัวกล้วยหอมนะคะ อันนี้เพิ่งซื้อมาแล้วก็ปอกใส่แช่แข็งไว้ตามน้ำหนักสูตรเลยค่ะ สามร้อย กรัม แล้วก็มีนมสดรสจืดนะคะ แปดสิบ กรัม น้ำตาลทรายไม่ผ่านการขัดสี หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม มีเบกกิ้งโซดา หนึ่ง ช้อนชานะคะ เกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา ผงฟู สอง ช้อนชา แล้วก็วันนี้เพิ่งใช้เนยสดรสเค็มนะคะ เนยแท้นะคะ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ แล้วก็มีไข่ไก่เบอร์สาม สองฟองค่ะ วันนี้เพิ่งใช้แป้งเค้กนะคะ เนื้อละเอียดตรามงกุฎม่วงนะคะ ตรามงกุฎม่วงค่ะ เราเอาเนยนะคะ มาใส่ในภาชนะนะคะ ทำการตีค่ะ ตีเนยนะคะ เดี๋ยวเราจะตีเนยสลับกับการใส่น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายเราใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมนะคะ ตีจนเนยขึ้นฟูขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำตาลละลาย จากนั้นเราก็เติมไข่เบอร์สามนะคะ เพิ่งใช้ไข่เบอร์สาม สองฟองค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันละละลายเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ อันนี้คือส่วนผสมที่ละลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจากนั้นนะคะเราก็จะใส่นะคะ ผงฟู สอง ช้อนชา เบกกิ้งโซดา หนึ่ง ช้อนชา แล้วก็เกลือนะคะ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา ร่อนผสมลงไปในของเหลวค่ะ แล้วก็เติมแป้งเค้กลงไปนะคะ อีก สองร้อยสี่สิบ กรัม ร่อนลงไปค่ะ การร่อนแป้งนะคะ ข้อดีคือจะทำให้ขนมนะคะ นุ่มฟูค่ะ และอีกอย่างนะคะ ตะกอนต่างๆที่อยู่ในแป้งนะคะ สามารถที่จะเอาทิ้งออกได้ค่ะ เราจะร่อนแป้งนะคะ ใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ ตะกอนสามารถเอาทิ้งได้ค่ะ แล้วก็คนผสมนะคะ คนผสมแป้งสลับกับการใส่นมสดนะคะ นมสดนะคะ เพิ่งใช้รสจืดตราเมจิก ฝาสีน้ำเงินนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ อันนี้คือแป้งที่คนส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมีความข้นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เอากล้วยหอมนะคะนำไปบดให้ละเอียดแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปผสมกับในแป้งค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากับแป้งค่ะ ค่อยๆคนนะคะ แค่คนให้เข้าให้ผสมกันนะคะ แล้วก็เติมกลิ่นวานิลาลงไปนะคะ หนึ่งฝาค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ อันนี้คือแป้งที่ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวผึ้งจะตั้งพักไว้ สามสิบ นาทีก่อนที่จะนำไป อบในเตาค่ะ อันนี้คือแป้งที่ตั้งพักไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวผึ้งจะแบ่งแป้งออกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งนะคะ ผึ้งจะใส่ผงโกโก้ค่ะ ทำเป็นรสโกโก้ ตักแป้งออกมาครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาผงโกโก้เนี่ยค่ะมาผสมค่ะ ผึ้งใช้ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ผสม ก็จะได้แป้งโกโก้ออกมาค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราทำสอง สองรสนะคะ คือรสวานิลาแบบนี้นะคะ สีแป้ง แล้วก็รสโกโก้ค่ะ เราจะวอร์มเตาให้ร้อนนะคะ ผึ้งจะใช้เตานะคะ ใช้ความร้อนที่เบอร์สองค่ะ ก่อนที่เอาแป้งลงไปใส่นะคะ ผึ้งใช้เนยเนี่ยค่ะ เอามาทาเตาค่ะ เมื่อเตาร้อนได้ที่แล้วนะคะ เราก็หยอดแป้งลงไปค่ะ วันนี้ผึ้งจะใส่เอาไส้มาใส่ด้วยนะคะ ก็คือมันม่วงกับฝอยทองค่ะ เพื่อนๆจะใส่ไส้อะไรก็ได้หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ตักแป้งนะคะ โปะด้านบนปิดไส้ค่ะ เวลาในการทำให้ขนมสุกสุกนะคะ ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ แล้วก็พลิกข้างนะคะ เพราะว่าด้านล่างของเตานะคะ มันจะร้อนกว่าด้านบนค่ะ กลับข้าง อันนี้คือขนมที่เรากลับข้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว สุกแล้วค่ะ น่าทานมากค่ะ หอมมากค่ะ แป้งสูตรนี้นิ่มมากนะคะ เพิ่งทดลอง มาทำหลายครั้งแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทำขนมตัวแป้งโกโก้กันค่ะ ใส่ไส้ฝอยทองค่ะ แล้วก็ตักแป้งนะคะ ปิดไส้ด้านบนค่ะ แล้วก็กลับด้านนะคะ นี่ค่ะ ขนมนิ่มมากค่ะสูตรนี้ อันนี้อีกแบบนึงนะคะ เพิ่งทำแบบทูโทนนะคะ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นวานิลา ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นรสโกโก้ค่ะ ในชิ้นเดียวกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมของผึ้ง สูตรนี้นะคะ ทำออกมาได้ประมาณหกชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ ด้านในเราก็จะใส่ไส้ด้วยค่ะ เพิ่มมูลค่าให้กับขนมและความอร่อยของขนมค่ะ ก็จะมีไส้มันม่วงแล้วก็ฝอยทองค่ะ หรือจะอาจจะใส่ไส้มะพร้าวก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันค่ะ อันนี้เป็นวานิลานะคะ ทานคู่กับกล้วยหอมแล้วก็มะม่วงค่ะ อันนี้เป็นโกโก้ค่ะ น่าทานมากค่ะ ตัววานิลานะคะ เดี๋ยวเราจะจัดจานทานคู่กับน้ำผึ้งค่ะ ส่วนตัวโกโก้นะคะ เดี๋ยวผึ้งจะเอาน้ำตาลไอซิ่งโรยด้านบนค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมทานค่ะ เดี๋ยวเราจะทานคู่กับน้ำแตงโมนะคะ ช่วงบ่ายๆอากาศร้อนๆเข้ากันดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือไส้ข้างในตัวขนมผึ้งจะแกะให้ดูเห็นไหมคะว่ามีไส้ นี่ค่ะ ตัวขนมนิ่มมากค่ะ ตั้งไว้ข้ามคืนขนมยังนิ่มเลยค่ะสูตรนี้ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ เผื่อเป็นอาชีพเสริมหรือทำกินกับครอบครัวได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามช่องของผึ้งค่ะ สวัสดีค่ะ